Sherman สวัสดีค่ะกราบสวัสดีสำหรับเหล่านักช็อปทั้งหลาย ต้อนรับทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้บรรยากาศช้อปปิ้งนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่กันนครดีซี Year End Sale ค่ะ รายงานตัวกันกับดิฉัน MC แหวนพันธิวาอินทสา และที่สำคัญวันนี้นะคะ พร้อมนำเสนอเครื่องเสียงคุณภาพ แบรนด์ของคนไทยเพื่อคนไทยงานจาก Sherman ค่ะ ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษรูปแบบของตัวงานเครื่องเสียง มีตั้งแต่ราคาหลักร้อย ยันราคาหลักหมื่น เพิ่มอรรถรสกับบรรยากาศส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ อยากจะมีปาร์ตี้ หรือว่าอยากจะใช้ตัว product ส่งเสริมในเรื่องของตัวการขาย ในสื่อประชาสัมพันธ์ช่องทางต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงนะคะในเรื่องของตัว product ที่จะเป็นสื่อในการเรียนการสอนวันนี้นะคะสามารถมาเลือกซื้อกันได้ ที่บูธของ Sherman บริเวณโซนด้านหน้าจอดรถใกล้ๆโซน park เข้ามาปั๊บก็จะเจอกับน้องแหวนแล้วก็ทีมงานเป็นที่ปรึกษาการขายน้อง PC นะคะประจำบูธของ Sherman ค่ะ รูปแบบของตัวเครื่องเสียงที่เห็นอยู่ด้านหน้าเป็นแค่เพียงตัวอย่าง หากแต่อยากจะให้ทุกท่านเองค่ะได้มาสัมผัสด้วยตัวของคุณเอง มีตั้งแต่ตัวราคานะคะ เริ่มต้นเบาๆ 590 บาท นี่เลยค่ะขออนุญาตพามาสัมผัสกับตัวสินค้าตัวอย่าง รุ่นนี้เป็นตัว Sherman J1111 ค่ะ contact ตัวบลูทูธได้ ใช้งานมีต้องช่อง USB ในการเสียบเชื่อมต่อเพื่อที่จะฟังเพลงนะคะราคาปกติของน้องเขาอยู่ที่ 990 วันนี้เหลือราคาแค่เพียง 590 บาท ไปในลักษณะของตัวเป็น box set แบบนี้ได้เลย เอาไปจับของขวัญนะคะ มอบให้กันในโอกาส มีปาร์ตี้ เลี้ยง ปีใหม่ คือได้หมด หรือจะเป็นตัวรุ่นอื่นๆก็ดี วันนี้อย่าลืมก้าวเข้ามาดูที่บูธ
ทักทายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติที่อยู่บริเวณโซนใกล้ๆ หรือว่าอยู่ภายในโชว์รูมของทางนครดีซีอินเดอะพาร์คเราอยู่กันค่ะกับกิจกรรมสุดพิเศษแบรนด์จาก Sherman เอาอกเอาใจนครดีซี Year End Sale 2 วันค่ะ วันนี้วันที่ 24 แล้วก็รวมไปถึงวันที่ 25 ทุกๆการเลือกซื้อจะมีตัวสินค้าพรีเมียมแถมให้กับคุณท่านและเครื่องเสียงของเราค่ะ ยังเป็นเครื่องเสียงที่ตอบโจทย์ความต้องการที่สำคัญราคาประหยัดเข้าถึงได้ เริ่มต้นนะคะโซนด้านหลังรุ่นนี้เป็นตัวงานลำโพงเป็นตัวลำโพงแบบบลูทูธกับตัวงาน Sherman ค่ะรุ่น J3333 สามารถ contact ใช้งานกับตัวสมาร์ทโฟนได้ ว่าแล้วเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตเปิดเสียงนิดนึงรอสักครู่หนึ่งนะคะใครเองที่อยู่ใกล้ๆกันอยากจะมาทดสอบสมรรถนะของตัวเสียงค่ะ เพราะว่าแน่นอนในยุคปัจจุบันเองบางคนเองดูทีวี อยากได้เรื่องของตัวเสียงนะคะที่ตอบโจทย์ความต้องการ นี่คือตัว USB นะคะตัวเป็น thumb drive แฟลชไดรฟ์ที่คุณเองลงเพลงมาให้เสร็จเรียบร้อย เสียบเชื่อมต่อกับตัว J3333 ลองดูค่ะ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก มีตัวไฟ LED นะคะ เพิ่มแสงสว่างเหมือนบรรยากาศอยู่ในแขกในผับนะ แล้วก็ตัวลูกเปิดเพลงฟังดูค่ะ
ต่ำก็แล้วเธอยังไป ต่อ ไม่เคยจะพอเหมือนจุดอิ่มตัวของเธอไม่มี
เพลงนี้มันช้าไปใช่ไหมคะ
จึงได้
ก็ไม่ได้ต่างกันเลย มา จัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ามาทดสอบสมรรถนะของตัวเสียงกับงานจาก Sherman ก่อนได้ค่ะ
นี่แค่เพียงนะคะตัวเดียวที่เชื่อมต่อกับตัวงานแฟลชไดรฟ์ หรือใครเองอยากได้เรื่องของตัวเป็นนะคะตัว mem card นะคะ TF card แล้วก็เสียบตัวช่วงไมค์ได้1ไมค์ลำโพงดีมาก contact Bluetooth นะคะ everything เลย ใครอยากได้ราคาตัวนี้กับ J3333 นิ่มนะคะ ฟังสบายบลูทูธดูหนังฟังเพลงคาราโอเกะ 1,190 บาท วันนี้เคาะราคาเหลือราคาแค่เพียง 990 บาท 990 บาท มีตัวกล่องตัวบล็อกให้เสร็จเรียบร้อย หรือจะเป็นตัวสื่อการเรียนการสอน ตัวนี้จะเป็นลักษณะของลำโพงที่ค่อนข้างตอบโจทย์ความต้องการอีกหนึ่งรุ่น อยู่กันกับตัว APS 107 นะคะ สามารถใช้งานตัว USB นะคะ 1 ช่องไมค์ชาร์จปั๊บใช้งานได้ 7-8 ชั่วโมงแบบไม่เสียบไมค์เป็นดีไซน์สำหรับการพกพา เหมาะกับการใช้งานทั้งบลูทูธนะคะ ฟังเพลงร้องคาราโอเกะ ราคา 3,990 วันนี้เคาะราคาเหลือราคา 3,390 บาท ลดให้ถึง 600 บาท หรือใครอยากได้ในส่วนของตัวรุ่นนี้ค่ะ เป็น Sherman ที่ขายดีมากๆ ตัวนี้เองน้องนะคะ ชื่อรุ่นก็คือ SB22B2B ค่ะ plus นะคะ ตัวนี้เป็นการใช้งานนะคะ สามารถเหมาะกับโอกาสต่างๆ เชื่อมต่อ USB 1 ช่องไมค์มีบลูทูธฟังเพลงคาราโอเกะค่ะ ปกติราคาของน้องเขาจะอยู่ที่ราคา 6,490 วันนี้เหลือราคาแค่เพียง 4,490 ทุกๆการเลือกซื้อมีของแจกของแถมให้ อยากให้มาทดสอบในเรื่องของตัวพลังเสียงว่ากันแล้วก็เอากันสักนิดหนึ่ง เสียบช่อง USB ตามปกตินะคะ ดีไซน์ของน้องเองค่อนข้างที่จะน่ารัก อ่ะ แล้วก็ off on ปกติเปิดแป๊ก ฟังเสียงเล็กน้อยค่ะ มา volume นะคะในการเปิดเสียงปิดเสียง ตามปกติค่ะ ไป ปรับเบสปรับแหลม นี่เป็นแค่เพียงตัวอย่างรุ่นนี้ใครอยากจะได้นะคะ สามารถตามเสียงตามสายประชาสัมพันธ์ มาจะเจอกับน้องแหวนและทีมงานที่บูธของ Sherman กันได้ อยู่ดูแลกันนะคะที่นี่นครดีซีอินเดอะพาร์คกับบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นครดีซี Year End Sale หลากหลายรุ่นพร้อม support คุณท่านกับอรรถรสนะคะในการรับฟังที่สำคัญ ร่วมมีปาร์ตี้สนุกสนานกันนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สร้างความสุขภาคของความบันเทิงนี่เลยตอบโจทย์ความต้องการให้ Sherman ของเราดูแลที่บ้านของคุณได้นะคะ